เคแล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ แบบ The Strongest อีกแล้ว เพราะว่าเราไม่มีแบบอะไรจะเล่น ขอ test เสียงกัน ดังไปบ่ แล้วปิด โอ้โห โคตรดัง เดี๋ยวขอเบาเสียง แล้วก็ ไปเจอกันใน โอ้ยเล็กๆ แล้วก็ไปเจอกันในหน้าหนึ่งวีหนึ่งเลยนะ โอเค ทุกท่านลืมบอกเลย วันนี้เรามาเล่นเจนอส เจนอสเป็นน่าจะเป็นตัวละครที่ทำคนหัวร้อนได้มากที่สุด รองลงมาก็เป็นโซนิกนะ เพราะว่าเจนอสมันเกรียนมาก เออมันระยะไกลมัน runner ก็ได้อะ โอ้โหทัตสึมากิก็ไม่แพ้กันเลย อือหือ ตูม โอ้แพ้ ปูม ปึ๊บอ่า ตาแรกเขากดออกเลย ผมไม่ได้ฝึก combo ตัวนี้อะไรเลยนะเฮ้ทุกคน ตาที่สองมาแล้ว ดึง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  ตูม ก็โดน combo นี่ น่ะ I would adapt I would adapt อัก ขึ้นไปไหน ลงมาปู ว่าเล่ เอี้ยเอี้ย เอี้ยโดนงัด ชึ่งบึก โป๊ะกันเป็นปุ๋ย เรียบร้อย ข้าพเจ้าไม่ยอม ข้าพเจ้าบ่ยอม ตูมเต็มหน้าเลย อันติผมมาอีกแค่นิดเดียว แค่ นิดเดียว สูตรหนี สูตรหนี ตูม ไม่กดผิด ผมกดผิด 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 ผมต้องแดดออกให้เร็วที่สุดอะ ตูมมันแรงมาก ขั้นนี้แรง แรงลอง โอ้โห ตัด ตัด ตัดไม่โดน ขึ้นแล้วจ้า ไปเละ ไปเละ ไม่ให้โดน ไม่ให้โดน ผมต้องหลบ อือหือ ถ้าใจมาก พุ่งแล้วจ้า หลบหลบหลบ อือหือ ท่านี้มันระยะไกล ปึ๊บ โอ้โห ผมเกือบโดนแล้ว อันติเขาหมดแล้ว โป๊ะ โอ้ไม่โดนได้ไงก่อน โป๊ะ โป๊ะ อือหือ ฮึบ ไปไกลเลย โอ้โห ไม่ drop มันไม่ drop มันไม่ drop มันไม่ร่วงเฮ้ยเดือดคอโบไม่โดนหรอก โหหลบได้พอดีเป๊ะ โป๊ะอากอากอากแย่ ฮึบแดดออก ปึ๊บ ขอโดนสักฮิต โดนแค่ฮิตเดียวก็พอ โป๊ะ แปะ แดดออกเลย ฮึบ ตูม ตูมหุ้ย ไม่โดน ไม่โดน โอ้ยหันหน้าไม่ได้แล้ว มันหันบ่ได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเน้นๆเลย โดนเน้นๆเลย อุ้ย กดผิดท่า ตูม อุ้ย drop kick ไม่โดน drop kick ติดขอบ map อีก ไม่โดน มันไม่โดน มันไม่โดน ถ้ามันจะหมดแล้ว thunder kick ก็ไม่ได้ เออเออเออผมตายแล้ว เออ จึ๊กเรียบร้อย ultimate game โอเคทุกคน ตาเมื่อกี้ผมแพ้แต่ตานี้ผมจะไม่แพ้ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ยแดกเลย อ่ะ no ปงแปง อุ้ยผมกดผิดท่า อุ้ยจับโดนซะด้วย แบบนี้ งดงามเลย แปะ กดไม่โดนแบบแล้วเปิดตุ่มเอ้า แล้วขัดท่าผมได้ไง โอ้โหแรงมาก ไม่เต็มหน้าเลย สอง โอ้ผมใกล้ตายมาก โอ้ข้าพเจ้าเพิ่งเห็น แปะ จับเต็มหัวเลยจ้า อุ้ยผมโดนคอมโบผมจะตายก่อน แปะ ปึ๊บ รู้สึกเสียดายอันติใช่ไหมล่ะ ผมไม่ยอมเหมือนกันป้า อ่ะ โหเขาแดดวน แดดวนแบบนั้นผมก็ทำได้เหมือนกัน โป๊ะ โป๊ะ นี่แน่ sniper มือหนึ่ง เล่นซูเปอร์ซัดใช้ sniper ยิงโดนทุกทีไม่เคยพลาด อุ๊บอ่าโดนลากอ่า อากอากอ่า ผมแพ้ตลอดเลยอ่ะ ไม่ดีเลย ทุกคนตอนนี้ผมขอตาสุดท้ายแล้วนะ ตอนนี้แหละ ได้เวลาตื่นรู้ เห็นเริ่มมาแล้วทรงแปลกๆ ไม่ชอบกาโล ผมแพ้กาโล ปูม นี่เป็นไงล่ะ ผมโดนเคาน์เตอร์ตายเลย โอ้โหเขาโหดเกินขอตาตุไปตาถ่ายบัดกัน ตูม โอเคทุกคน ผมขอตานี้เป็นตาสุดท้าย จริงๆ สุดท้ายมากท้ายจริงๆก่อนอื่นผมจะใช้สูตร สูตรโป เหมือนมีควันเลย When I by the phone I want แปะแปะแปะโป๊ะ โป๊ะ ไม่ อ่าผมกลับมาเป็นนูบอ้าโป๊ะแปะ คอมโบอัดกำแพง ผมน่าจะ กระโดดก่อนใช่ ปิ้ว ปองอุ้ยกดไม่โดนปะ ปะ อ่ะ วัน วัน อ่าเอือ ไม่โดนเลย one two three four two three อ่าไม่โดน อ่าโป จูจูใบโมงจูจูใบโมง ว้าปูม เออตูม โอเค ผมสามารถ คิวเขาแล้ว <gasps> ตบตบ yes yes ได้ไหม Why are you running? Why are you running? โอ้โห ผมโดนได้ไงเนี่ย ผมบอกแล้วผมเนี่ย sniper มือหนึ่ง คุบแปะ ระเบิดพื้นก่อนตูม ตอนนี้เขาจะขยับไม่ได้ชั่วคราวทำให้ผมเข้าใกล้ตัวเขาได้เยอะขึ้นนะ แล้วผมก็คาดเดาแล้วก็ปั๊บเน้นๆ โป๊ะ โอ้ยผมกดผิดท่า โอ้ย ไม่น่ากดผิดท่าเลย เอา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 กดผิดท่าแล้วเขาเดินเข้ามาโดนเอง ผมก็จะกด emote emote สองคนอะ emote กอดอะตอนเขาตุย อ่า ก็จบแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดทุกปุ่มที่มี ยกเว้นปุ่มไลค์กับ subscribe เอ้ยปุ่มอัน ปุ่ม dislike กับ unsubscribe แค่นี้แหละ บ๊ายบาย